สวัสดีครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับนำวัตถุมงคลมาให้ทุกๆท่านได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับ จากภาพที่ท่านเห็นครับ วันนี้นำเสนอรูปหล่อหนุมานชันเข่านะครับ เป็นของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ วัตถุมงคลนะฮะมี สองชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ จากที่ท่านเห็นเป็นลักษณะของหนุมานชันเข่า โดยลักษณะของหนุมานนั้นมีการทาบอลหรือลงบอลทองนะครับ แล้วรอบๆหรือบางจุดของหนุมานนั้นมีการประดับด้วยพลอยสีต่างๆนะครับ สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบนำมาให้ท่านได้ศึกษากันใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ โดยลักษณะของหนุมานนะครับก็เป็น อันนี้ด้านหน้านะครับ เป็นลักษณะของฝังพลอย ครับลงบอลทองนะครับ ด้านข้างนะครับ ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะ พิถีพิถันพอสมควรนะครับ มีรายละเอียดค่อนข้างครบทีเดียวนะฮะในลายต่างๆนะครับ ด้านใต้ฐานของหนุมานนะครับ นะครับ ลงบอลทองนะครับ นี่คือหนุมานนะครับ ฝังพลอยนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ